What's up โอ้โห
Yo, what's up?
Yo what's up Yo
ทำอะไร อยู่ พี่
Yo what's up ฮะ
ทำอะไรอยู่พี่
คุณ เล่นเกมเล่นเกม
Witcher เหรอ
ใช่เล่น Witcher รู้ได้ไงวะ
ก็เห็นพี่โพสทวิตเตอร์ไง
อ๋อเล่น Witcher เล่นเกมเคยเล่นไหมเกมนี้เนี่ย
โอ้ยผมเล่นจบตั้งแต่ปี2015แล้วพี่เกมเนี้ย
มันลดเหลือ300 บาทไง มันก็ต้องเล่นหน่อยนิดนึง
เออ เฮ้ยเกมมันดีมากพี่
มันเนื้อเรื่องมันดีมากเลย
มันสุดยอด
มันสนุกไปกับเนื้อเรื่องมันมากเดี๋ยวขอฟิลเตอร์ก่อนนะรับหน้าสดตัวเองไม่ได้ อ่า
นี่จริงจริงผมแบบกำลังจะจบไลฟ์แล้วเนี่ยเห็นพี่เข้ามาพอดีผมเลยต้องแบบกดคอหาพี่เลย
จบไลฟ์เร็วๆขนาดนี้เห็นบอกว่าขึ้นสายไม่ใช่เหรอ
เอ้ยขึ้นสายแล้วผม ตอนตรงเวลาเลย3 ทุ่ม
อืม
อืม
ก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีแล้วนี่นะ
ชั่วโมงหนึ่งเลย
เขาบอกคอปเตอร์สาระอยู่ก็เลยไม่ได้เข้ามากะรอเข้ามาตอนแบบว่า ไม่มีสาระ
โอ้ยจริงๆผม สาระผสมไม่มีสาระ
อืม เออช่วงนี้เบื่อป่ะพี่โคตรเบื่อเลยไม่มีอะไรทำ ใช่
ผมโอเคอยู่นะ
<laughs>
พรุ่งนี้ผมก็เล่นเกมทั้งวันเหมือนกัน
เออ เออใช่เล่นเกมพี่เล่นเกมเนี่ยเล่นเกมเพลินๆเล่นไปเรื่อยไปเปื่อยไปฝึกจู้ผีเพิ่มมาบ้างยังเนี่ย
ยังเลยก็พวกพี่ก็เราเล่นกับพวกพี่อะ
มันต้องไปฝึกเล่นกับฆาตกรไก่ๆก่อนเราจะได้พอจุกได้ไม่งั้นเราก็แบบโดนเล่นอย่างเดียวเลย
อ้าวก็คนอื่นอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้ว่าพี่กินอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยอยากกินด้วยอ่ะ
มีข้าวมันไก่ด้วย
เฮ้ยโอ้ข้าวไก่
กินคนเดียวเหงาจังเลย กินกับพี่เปล่า น้องมีรถหรือยังจ๊ะ
พี่ มีแล้วครับ
มาเอากับพี่ มีบ้านหรือยังจ๊ะ
มีแล้วครับ
มาเอากับพี่อีก
ครับไม่
มีลูกหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีครับ
มาเอากับพี่
<laughs>
อืม
พี่ผม
โอเคจะลงแล้วใช่ไหมจะลงแล้วจะได้ไม่กวนแล้ว
จะลงแล้ว
โอเคโอเคน้องสู้ๆขอให้มันหายเหงาไปได้โดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ
หมายถึง พี่ผมเจอความสามารถใหม่ของผมในช่วงที่ผมกักตัวอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ผมสามารถทำเสียงไวโอลินได้ด้วยปาก
ไหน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 
จริง
ไหนไหนไหน
<coughs> โอ้เดี๋ยวก่อนมันไม่ออก ช่างมันเถอะพี่ <laughs> มันไม่ออกว่ะ
อะไร วะ
เขิน เฮ้ยผมทำได้จริงเหอะพี่ผมบอกเลย
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอผมไม่เขินก่อนเดี๋ยวผมจะทำได้
ได้พี่จะรอวันนั้นนะ พี่จะได้จดไว้ในจิตใจของพี่ว่าเฮ้ย ครั้งหนึ่งคอปเตอร์เคยบอกว่า ครั้งหนึ่งคอปเตอร์เคยบอกว่า คอปเตอร์ทำปากเป็นเสียงไวโอลินได้
ว่า อืมผมว่าโคตรเท่
พี่จะจดจำ อืม ได้ได้ได้
โอเคพี่ กินเกี๊ยวเถอะ
โอ โอเคเจอกันน้องโอเค
<laughs> เจอกันครับพี่สวัสดีครับคิด
มีอะไรติดต่อมาจริงๆ World War Z พี่ไม่ lag แล้วนะตอนเนี้ยเล่นได้นะถ้าอยากเล่นอ่ะ
ได้
อืม
อยากเล่นเกม
ไม่แหลกแหละโอเค ว่ากันฮะ
บายพี่
บ๊ายบาย